สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ครูทุกคนครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในสวนคือเก่าครับ ไอ้ <coughs> คลิปวิดีโอนี่จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube Facebook TikTok เด้อครับเด้อ เข้ามาดูมาส่งก็จะเฝ้าเลื่อนผ่าน ภาษาเบิ้งให้แน่ครับ <laughs> ไอ้รู้สึกว่ายุไอ้ Facebook นี่ฝืดฝืดพี่น้อง มันบ่มันมันบ่ค่อยกระตุกกระติกไปใส่เลยเดี๋ยวนี้นะ จังใดก็เบิ่งให้เด้อเป็นกำลังใจให้ได้ครับ ก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ทั้ง ทุกไลค์ทุกแชร์ก็ได้ อันนี้เฉพาะไอ้สาว TikTok ด้วยครับเด้อ ไอ้ที่เข้ามาเบิ่งไอ้ใน TikTok แล้วก็เบิ่ง YouTube ให้ให้นำแน่ เป็นกำลังใจให้นำเด้อ ทุกไลค์ทุกแชร์ผมก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ที่เห็นแล้วก็บ่ได้เลื่อนผ่านกันครับพี่น้อง วันนี้ไอ้ที่มาไอ้ตัดเอากล้วยกล้วยแก่แล้ว ในสวนแล้วก็ที่ทางเนี่ยที่ทางป้าเนี่ยป้าก็โหหก อ่า ยังไม่ได้ว่างๆเลยได้มาตัดต้นไม้ถางป้านี่แหละครับ ให้มันเปลี่ยนจังหน่อย ป้าก็เป็นป้าอย่างหรอกป้านกค่านี่แหละครับ <laughs> ข้างบ้านมันรกเกิน มาพี่น้องไปไอ้ ตัดกล้วยน้ำกัน เชื่อนี่แหละครับนี่ เชื่อนี่นะฮะ มันแก่แล้วครับพี่น้อง แก่แล้ว นี่แหละครับ ปลูกไว้ก็พอได้เล่มอยู่ครับ คันบ่ปลูกก็ได้ซื้อเขาก็หลายบาทอยู่ดอก ปลูกไว้พอได้ไออยากได้กินจักหน่อย ก็แก้หิวได้อยู่ดอกนี่ซ้ำนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอหย่างก็บ่พอจะได้ขายแล้วแต่กินก็ยังบ่พออยู่ เอาไว้กินละ อันนี้ต้นต้นทุเรียนนี่ก็จักที่อยู่ให้ได้ฮอดมือใดครับพี่น้อง ปลูกก็ปลูกบ่เป็นดอกว่าหาว่าปลูกทิ้งไว้ซื่อๆ <laughs> ตายก็ทิ้งยั่งก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนึงอยู่ เพราะต้นทุเรียนมันรักษายากเพิ่นว่า ผมก็ปลูกทิ้งๆไว้อย่างซั่นล่ะ ได้ก็เอาบ่บ่ได้ก็ทิ่มแล้ว เมื่อนี้บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน เมื่อที่ออกไปไอหาไอ ธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องก็บ่ได้ไป อยู่บ้าน เดี๋ยวไอ้พอสี่ สี่ห้าโมงก็ที่พูวิ่งรถเขาระย่องเราเนี่ยไปรับหลาน ภารกิจส่วนตัวอันนั้นนะ รับหลานนั่นนะ <laughs> ก็ที่จบ สำหรับไอ้เทปวิดีโอนี่ก็ผมก็ขอขอบคุณทั้งไอ้ YouTube พี่น้องชาว YouTube Facebook นำเด้อพี่น้องเด้อชาว TikTok นำละที่กดไลค์กดแชร์ทุกไลค์ทุกแชร์ก็ขอขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจ เห็นแล้วก็จะเฝ้าเลื่อนผ่านลุงหลาย อุตส่าห์เบิ่งให้แน่ อุตส่าห์กดให้แน่ไอ้ หยังก็กดไลค์กดแชร์น่ะ เว้าไปก็ลืมคำเว้าเจ้าของได้เนี่ยก็เว้าไปก็ลืมไปลงไปคือกันละ สงสัยที่อายุแก่แล้วบางช่วงอ่ะ เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวที่ไปไอ้นั่นอยู่ดอกที่ไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องติดตามพี่ติดตามน้องอยู่ดอก พอกลางคืนมากก็ที่ไอ้ หาไอ้เบิ่งเพ่งแล้วว่าเจ้าเพ่งอย่ามาฝากพี่ฝากน้องต่อไป วันนี้คือสิบ่ได้ร้องหรอกครับเมื่อนี้ <laughs> บ่มีบ่มีเวลายัง ยังยังเขียนบ่ทันแล้วอยู่ครับ เดี๋ยวเอาจากเอาจาก ไอ้นั่นแหละสองสามมื้อ เดี๋ยวเอาเสียงเพลงเสียงรำมาฝากคือเก่า สำหรับเทปวิดีโอนี้ผมก็ขอ ขอบคุณหลายๆนะครับทุกไลค์ทุกแชร์ ที่กดติดตาม พวกเพื่อน เพื่อนๆทั้งหลาย ท้ายที่สุดก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย